สวัสดีครับ itoolmart.com นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว สว่านไขควงไร้สาย Makita นะครับ รุ่น DF331DWYE นะครับ เรามาดูข้างในกันนะครับ จะมีคู่มือนะครับ แล้วก็สว่าน ตัวเปล่า DF331 ก็มีแบต 2 ก้อนนะครับ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับ 2 ก้อนเลยนะครับ แล้วก็มีแท่นชาร์จนะครับ 12 โวลต์ 1 อันนะครับ ก็แถมดอก ไขควงด้วยนะครับ 1 ดอก วิธีการใช้นะครับ นี่ครับ เอาแบตสวมใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็จะมีปุ่ม ขันเข้าออกสองข้างนะครับ มันจะมีลูกศรชี้ไว้อยู่นะครับ นี่ขันเข้านะครับ ตัวนี้ขันออก แล้วก็ปรับได้2ระดับนะครับ ความแรง ครับ ก็มีประมาณเท่านี้แหละนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ